เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ CrkzTV สำหรับในคลิปนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของแผนที่ Vikendi อ่าสำหรับแผนที่ Vikendi จะกลับมาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน อ่าสำหรับแผนที่ Vikendi คือแผนที่อะไรมันก็คือแผนที่หิมะนั่นเองนะครับ อ่าซึ่งอยู่ๆเนี่ยก็ถูกเอาออกไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าที่เขาเอาออกไป เพราะว่าคนเล่นน้อยหรือว่าอาจจะเอาไปเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ การเอากลับมาครั้งนี้แผนที่ Vikendi ก็ยังเป็นแผนที่หิมะแบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้เนี่ยไม่ได้กลับมาถาวรนะครับคุณผู้ชม กลับมาเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาในการเอาออกไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมแผนที่นี้เนี่ยอยู่ๆเนี่ยถึงกลายเป็นแผนที่ที่ไม่มีในเกม pubg mobile แบบถาวรซะงั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไปเจอ โพสต์โพสต์หนึ่งนะครับของเพจ pubg mobile ที่เขาขอหนึ่งเหตุผลที่อยากให้แผนที่ Vikendi กลับมา คือหนึ่งเหตุผลนี่มันไม่พอนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมมีหลายเหตุผลเลยที่อยากให้แผนที่นี้เนี่ยมันกลับมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะครับว่าเพราะเหตุอะไรแผนที่ Vikendi ถึงต้องกลับมา อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น เป็นร้านที่ให้บริการเติม ยู ซี ในราคาที่ถูกมากๆ รวมไปถึงตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ ยู ซี มาในราคาที่คุ้มสุดๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ นอกจากเกม pubg mobile ด้วยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ไอ ดี แอท Golden เติมเกมได้เลยครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือแผนที่ Vikendi เนี่ยมันเป็นแผนที่ที่เก็บแรงได้ง่ายมากๆครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเก็บแรงในแผนที่ Vikendi นะครับ รวมถึงผมคนหนึ่งนะครับที่ชอบเก็บแรงในแผนที่นี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเล่นง่ายมากๆอ่าเพราะอะไรการเก็บแรงในแผนที่ Vikendi มันถึงง่ายครับ อ่าสำหรับแผนที่ Vikendi นะครับมันเป็นแผนที่ที่มีขนาดที่กว้างมากๆเรียกได้ว่าพอๆกับแผนที่มิราม่าเลยนะครับ อ่าแต่ว่ามันมีข้อดีกว่าแผนที่มิราม่าตรงที่ว่าอาวุธ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆของแผนที่ Vikendi เนี่ยมันสามารถหาได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเล่นสองแผนที่นี้เนี่ยจะเห็นความแตกต่างในความเกลือของไอเทมของสองแผนที่นี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าแผนที่มิราม่านี่จะมีความเกลือของอาวุธรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนี่ที่มากกว่าแผนที่ Vikendi นะครับ แผนที่ Vikendi เนี่ยจะหาปืนง่ายสุดๆ อ่ารวมไปถึงยาอะไรพวกเนี้ยระเบิดอะไรพวกเนี้ยหาง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่มันทำให้แผนที่ Vikendi เนี่ยเก็บแรงได้ง่าย รวมไปถึงมันมีเมืองที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตึกรามบ้านช่องที่เยอะแยะมากๆเลยนะครับ จริงอยู่ว่าแผนที่นี้เนี่ยมันจะมีบางจุดนะครับที่เป็นจุดโล่งๆ เป็นหิมะขาวโพลนที่เราเนี่ยอาจจะไม่มีที่ในการหลบศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงมีต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็มีบ้านเรือนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคุณผู้ชม มีเมืองค่อนข้างที่จะเยอะ รวมไปถึงภูเขาหิมะก็ค่อนข้างที่จะเยอะใช้ได้นะครับ และนอกจากนั้นแผนที่ Vikendi เนี่ยมันยังหารถได้ง่ายกว่าแผนที่มิรามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีทั้งรถ มีทั้งเจ็ตสกี มีทั้งรถที่มีเฉพาะในแผนที่ Vikendi เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือรถของแผนที่นี้เนี่ยมันระเบิดง่ายนั่นเองนะครับ โดนยิงไม่กี่นัดก็ระเบิดแล้วนะครับ เพราะงั้นในการขับเคลื่อนยานพาหนะในแผนที่นี้เนี่ยต้องระวังในการที่รถมันจะระเบิดง่ายนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยเล่นแผนที่ Vikendi น่าจะมีความทรงจำเกี่ยวกับการขับรถในแผนที่นี้กันไม่มากก็น้อยนะครับ เรียกได้ว่าส่วนตัวแล้วผมเนี่ยโอ้โหบ่อยมากเลยนะครับ คือขับรถไปเป็นตี้เนี่ยถ้าขับไม่ดีเนี่ยอาจจะโดนยิงรถระเบิดง่ายๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าตายเพราะรถระเบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับแผนที่นี้ อ่าและนอกจากความทรงจำเกี่ยวกับการขับรถแล้วนะครับ เจ้าแผนที่นี้เนี่ยมันยังเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างจะตึงมากๆ โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมนะครับ อ่ามันตึงยังไงเนื่องจากว่าแผนที่นี้เนี่ยอ่ามันจะมีจุดที่แบบบางทีเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เป็นป่า บางทีก็เป็นจุดที่มีก้อนหินเยอะ บางทีก็เป็นจุดที่มีหิมะเนินหิมะเยอะอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าโอ้โหมันเป็นลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลายมากๆเลยนะครับสำหรับแผนที่นี้นะ แล้วมันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างที่จำได้เลยนั่นก็คือ จุดที่มันเป็นพุ่มไม้อะซึ่งพุ่มไม้ในแผนที่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเกรียนมากๆเลยนะครับ ก็คือคนเนี่ยสามารถเข้าไปแอบแบบเนียนๆได้แบบโอ้โหเรียกได้ว่าแทบมองไม่เห็นได้เลยนะครับสำหรับพุ่มไม้ของแผนที่ Vikendi นะ โอ้โหเรียกได้ว่าผมนี่ตายเพราะคนที่แอบอยู่ในพุ่มไม้นี่ค่อนข้างที่จะบ่อยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมเนี่ยคนจะไปแอบกันเยอะมากๆเลยนะครับ และเหตุผลที่สำคัญที่สุด ที่แผนที่ Vikendi ควรที่จะกลับมานั่นก็คือ บอทมันเยอะครับผม <laughs> หลายๆคนน่าจะชอบเล่นแผนที่นี้เนื่องจากว่าบอทมันเยอะนั่นเองนะครับ ก็ด้วยจำนวนผู้เล่นที่น้อยนะครับ มันก็เลยทำให้บอทเนี่ยมันเยอะตามไปด้วยนั่นเองนะครับ โอ้โห เห็นน้องๆหลายๆคนบอกว่า พี่ๆผมชอบเล่นแผนที่นี้เพราะว่าบอทมันเยอะ <laughs> บอทมันเยอะดี ยิงคนไม่เน้น เน้นยิงบอทอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โห มันก็บอทเยอะจริงๆนะครับ ถ้าใครเคยเล่นแผนที่นี้เนี่ย บางทีเนี่ยเราจะเจอบอทเยอะกว่าคนด้วยซ้ำนะครับ อ่า เรียกได้ว่าบางเกมเนี่ยเราอาจจะคิวบอทได้ สี่ถึงห้า ตัวเลยก็มีนะครับ ถึงแม้ว่าบอทจะเยอะคนจะน้อยก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆจนแรงสูงๆเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยจะเจอกับผู้เล่นที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะโหดมากๆในแผนที่นี้นะครับ เพราะว่า <laughs> คนที่เล่นเก่งๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะรู้ดีนะครับว่าไอ้แผนที่ Vikendi เนี่ยมันเป็นแผนที่ที่สามารถเก็บแรงได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะได้แต้มลบในแผนที่นี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ คือถ้าไม่ลงไปแล้วตายเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แต้มลดเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลย อ่า แต่ว่าอย่างที่บอกเขาว่าคนเก่งๆเนี่ยก็จะมาเก็บแรงแผนที่นี้กันเยอะเช่นกันนะครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะรู้ดีแล้วครับว่าไอ้แผนที่ Vikendi เนี่ยมันคือแผนที่ในการเก็บแรงเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า เพราะงั้นนะครับ เวลาเราเล่นไปสักพักแบบช่วงท้ายๆเกมนี่บอกได้เลยว่าจะเจอคนเล่นเก่งๆเยอะมาก เพราะงั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตึงมากๆเลยนะครับสำหรับแผนที่นี้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะชอบในการเล่นแผนที่นี้มากๆ โดยเฉพาะการต่อสู้กับคนเก่งๆในช่วงท้ายเกมนี่แหละครับ โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแผนที่ Vikendi ตอนแรกผมคิดว่าเขาออกไปเนี่ยเขาจะเอาไปทำเป็นแผนที่ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ อ่า ซึ่งก็ได้แต่หวังนะครับว่าการเอาออกไปในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นการเอาออกไปทำเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จริงๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแผนที่ Vikendi เนี่ยมันควรจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้แล้ว ใช่ไหม เพราะว่าแผนที่ Erangel สองจุดศูนย์ ก็มาแล้ว แผนที่ Miramar สองจุดศูนย์ ก็มาแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็นแผนที่ Vikendi ครับ ที่ควรจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ของแผนที่ Vikendi เนี่ย มันจะทำให้แผนที่นี้เนี่ยน่าเล่นเข้าไปอีก เรียกได้ว่ามันจะมีความน่าเล่นมากขึ้นเป็น สอง เท่าเลยนะครับ การที่แผนที่ Vikendi เนี่ยกลายเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมีการเพิ่มเข้ามานะครับของรถไฟนะครับ การเพิ่มเข้ามาของรถไฟเนี่ยมันก็จะทำให้รูปแบบการเล่นของเกมเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือมีอะไรให้เราทำมากยิ่งขึ้นนะครับ การโดยสารรถไฟอะไรพวกนี้นะครับ การต่อสู้บนรถไฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มความตื่นเต้นความเร้าใจให้กับผู้เล่นนะครับ เรียกได้ว่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่เพิ่มเข้ามานั่นเอง รวมไปถึงที่สำคัญนะครับ สถานที่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ เรียกได้ว่า ไคลแม็กซ์ของเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของไดโนพาร์คนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าในเวอร์ชันปกติเนี่ยไดโนพาร์คเนี่ยจะเป็นสวนสนุกที่แบบค่อนข้างที่จะกิ๊กก๊อกมากเลยนะครับ ก็คือเป็นสวนสนุกที่ค่อนข้างที่จะเกลือไอเทมก็น้อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ มีแต่ไดโนเสาร์โง่ๆ มีเขาวงกตโง่ๆ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เป็นจุดที่ไอเทมน้อยก็จริงนะ แต่คนเนี่ยดันลงเยอะซะงั้นเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเปลี่ยนจากไดโนพาร์คโง่ๆให้กลายเป็นไดโนแลนด์นะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มขนาดของสวนสนุกเนี่ยให้ใหญ่มากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าใหญ่กว่าเดิมเยอะมากๆ จากหน้ามือเนี่ยเป็นหลังมือเลย ก็จะมีสถานที่ที่เพิ่มเข้ามาให้มันมีความเป็นสวนสนุกแบบเป็นดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ มีเครื่องเล่นเยอะมากขึ้น มีจุดให้เราฟาร์มมากยิ่งขึ้น มีไอเทมให้เราเก็บเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงคนลงเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่า คนเนี่ยน่าจะลงจุดนี้เยอะมากๆนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าการลงสวนสนุกในโรงแรมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันแน่นอนครับสำหรับคนที่ชอบความท้าทายนะครับ เพราะว่ามันมีจุดให้เราฟาร์มเยอะมาก แล้วก็มีจุดให้เราเนี่ยแอบหรือว่าหลบที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ คือสวนสนุกเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลายๆส่วนนะครับ อ่า ก็จะเป็นส่วนของเครื่องเล่น ส่วนของสวนที่มีต้นไม้เยอะๆ ส่วนของภูเขาไฟอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เรียกว่าน่าสนใจมากเลย แต่สิ่งที่ผมชอบมากๆในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จริงๆก็คือรถไฟนี่แหละครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ โดยรถไฟเนี่ยมันก็จะเป็นสถานีสถานีนะครับ แล้วก็มีรถไฟหลายขบวนเลยนะครับคุณผู้ชม บางทีเนี่ยอาจจะมีการแบบสวนกันของรถไฟขบวนหนึ่งกับอีกขบวนหนึ่งซึ่งมีผู้เล่นอยู่ทั้งสองขบวนอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะมีการยิงกันผ่านขบวนรถไฟก็ได้นะครับ โอ้โห แค่คิดก็มันแล้ว โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ กับเหตุผลที่แผนที่วิเคนดิควรที่จะกลับมาได้แล้วนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคุณผู้ชม เอานะครับ สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม